เข้าสู่ช่วงที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่าซูเปอร์แม็กของเราเนี่ยมันเลิศมันปังมากๆเลยนะคะมันช่วยสมรรถภาพทางเพศคุณผู้ชายได้ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโปรโมชั่นหนึ่งสามโปรโมชั่นค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชายที่อยากจะลองนะคะหรือว่าซื้อไปแล้วติดใจนะคะก็มาดูโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะนี่เลยขนาดพกพาสองกล่องแถมฟรีสี่กล่องค่ะเท่านั้นยังไม่พอเราแถมฟรีหนึ่งกล่อง
อืม เออ อืม ครับผม อืม ครับ อืม อืม
รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ็ดกล่องเลยคุณผู้ชมนะคะแล้ววันนี้เราแถมฟรีจอร์เจลด้วยนะบอกเลยว่าของแถมเราเนี่ยสำหรับห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะคะรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
สามพันสี่ร้อยสี่สิบ
อืม
บาทแต่วันนี้วันนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมค่ะเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
อืม
โปรโมชั่นที่สองค่ะนี่เลยหนึ่งกระปุกนะคะสามสิบแคปซูลค่ะแถมขนาดพกพาไปอีกสองกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดจาก
อืม
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย
อื
บาทเท่านั้นค่ะและโปรโมชั่นสุดท้ายบอกเลยว่าจุใจมากหนึ่งกระปุกเนี่ยมีหกสิบแคปซูลเท่านั้นยังไม่พอเราแถมฟรีขนาดพกพาไปทั้งหมดแปดกล่องนะ
ม อืม เออ โอ้โห
แปดกล่องเลยนะคุณผู้ชมค่ะและแถมฟรีจอร์เจลไปอีกหนึ่งหลอดนะคะแล้วก็แถมฟรีนาฬิกาสุดหรูไปอีกหนึ่งเรือนนะคะ
อืม
แค่บอกเลยขนาดพกพาเนี่ยหนึ่งกล่องมีสี่แคปซูลก็คุ้มมากๆแล้วได้ไปอีกแปดกล่องอย่าลืมห้าสิบสายแรกเท่านั้นที่จะได้ของแถมฟรีไปนะคะรวมมูลค่าทั้งหมด
เออ
เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทวันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะโทรได้เลยที่ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะศูนย์
อืม
สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ แอด มายาไลฟ์ได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับผมนะก็เรียกบอกว่าซูเปอร์แม็กเนี่ยช่วยชีวิตของคุณเนี่ยความรักยืนยาวขึ้นแต่ทีนี้วันนี้เราอยากจะพูดว่านอกจากซูเปอร์แม็กช่วยความรักของคุณยืนยาวขึ้นแล้วเนี่ยบางเรื่องเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้ชีวิตรักของคุณยืนยาวขึ้นด้วยก็ได้นั่นก็คือนี่เลยเขียนโน้ตบอกรักเคยไหมก็เหมือนแปะแปะหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่โน้ตก็ได้
ถูกต้อง ค่ะ อืม น่ารัก
ส่งไลน์ส่งข้อความไปรักนะคิดถึงนะถึงแม้อาจจะอยู่ด้วยกันแต่มันมีความรู้สึกว่าการที่บอกเป็นประจำหรือการเขียนโน้ตเป็นประจำแล้วส่งให้กันเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันทำให้หัวใจเนี่ยมันเติมเต็มเออ
มันเติมมันเติมความรักให้กันและกันเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกอ่ะข้อสองเขาบอกว่ารับฟังค่ะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยการรับฟังเงียบๆอย่างเข้าใจเนี่ยมันสื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดอีกนะคุณผู้ชมการที่อีกฝ่ายเนี่ยระบายเรื่องต่างๆนะคะหรือแม้แต่บ่นให้ฟังก็ตามนั่นหมายถึงว่าเขาไว้ใจคุณ
ครับผม อืม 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 อืม
แล้วก็เปิดใจให้คุณนะคะอย่าได้เผลอทำลายไว้ใจนั้นเชียวการที่อย่าได้เผลอทำลายไว้ใจนั้นเชียวอย่างเช่นสมมติแฟนคุณมาระบายให้ฟังและคุณจะไปแย้งกับเขาว่าอันนี้ไม่ได้จริงๆนี่เอว่าฉันว่าอันนี้มันผิดไม่ใช่มันไม่ได้คุณผู้ชมการที่เขามาระบายให้คุณได้ฟังเนี่ยเขาต้องการให้คุณเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเขา
อืม เออ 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 อืม ถูกต้อง
เรื่องนี้จริงๆค่ะ
สำคัญมากนะ อีกอันนึงนะครับยอมตามใจกันบ้างคือจริงๆแล้วพอเป็นคู่รักด้วยกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยอ่ะ
ถูกต้อง
มีเพื่อนอยากไปดูฟุตบอลอยากไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนแต่ผู้หญิงเนี่ยคือแบบไม่ได้เธอจะไปไหนฉันไม่ยอมฉันไปด้วยแต่บางครั้งถ้าเรามีความรู้สึกว่าไว้เนื้อเชื่อใจก็ตามใจเขาบ้างก็เหมือนกันเหมือนบางทีคุณผู้หญิงอยากไปทำผมทำเล็บหรืออยากไปเดินช้อปปิ้งบางครั้งผู้ชายก็เออเออไปเหอะไปทำเหอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็กลับมานะครับ
อืม ค่ะ มันก็เกินไป อืม จริง อืม ไปเถอะ ใช่ค่ะ ข้อที่ข้อต่อไปคุณผู้ชมข้อนี้สำคัญมากนะคะ
อืม
ก็คือทำตามคำพูดเนาะเขาบอกว่าความโรแมนติกอย่างหนึ่งของความรักนะคะ
อืม
ก็คือการมีใครสักคนเนี่ยที่เราไว้ใจได้นะคนที่เรารู้ว่าเขาจะอยู่ข้างเราเสมอเมื่อต้องการเนาะเพื่อคอยสนับสนุนเป็นคู่ที่คิดปรึกษาโดยไม่ต้องระแวงสงสัยและจุดเริ่มต้นของความไว้ใจก็คือการรักษาคำพูดนั่นเอง
อืม ใช่
เรื่องนี้เป็นข้อสำคัญมาก
ใช่
เวลาเราพูดอะไรออกไปนะ เราก็ต้องรักษาคำพูดด้วยใช่ค่ะ
รับปากแล้วไง ใช่ อ่ะอีกข้อหนึ่งนะครับ สิ่งที่พี่ชัยก็บอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วนั่นก็คือการส่งข้อความแต่การส่งข้อความเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าส่งพร่ำเพรื่อ
อืม
หรือถ้าใครไม่เคยทำลองทำดูนะครับ
อืม
Good morning อรุณสวัสดิ์หรือก่อนนอนัราตรีสวัสดิ์นี่ก็คือประเด็นที่เรายังเป็นแฟนกันอยู่
อ่า ราตรีสว สดิ์ ถูกต้อง
นะครับ หรืออาจจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม ต่อให้นอนใกล้กันมันก็มีความน่ารักนะ
ใช
คือมีความรู้สึกว่าบางทีพี่ก็เคยทำนะบางทีอยู่ด้วยกันนี่แหละ
่ ถูกต้อง
แต่ฉันก็แกล้งฝันดีนะครับ
เออ
ก็จะหันกลับมาทันทีเลย
เออ น่ารักน่ารัก
โอเคเอออะไรน่ารักน่ารักลองทำกันดูนะครับ
ใช่เอามาข้อต่อไปคุณผู้ชมค่ะ ใส่ใจแม้ในเรื่องเล็กๆนะคะ
อืม
อย่างเช่น เขาก็บอกว่านี่นะคะ ความรักเนี่ยไม่ต้องการอะไรใหญ่โตฟู่ฟ้าเลยนะคะ
อืม
แค่ต้องการความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่น
อืม อืม
รู้ว่าเขาชอบทานอะไรนะคะ หรือว่าชอบเขาชอบน้ำหอมกลิ่นไหนแพ้อะไร
อืม
เวลามีเรื่องไม่สบายใจเนี่ยเขาจะมีอาการอย่างไร
เอ อ
ความใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้นะคะจะทำให้คุณเนี่ยขาดกันและกันไม่ได้
อืม
อันนี้เรื่องจริง
ใช่เรื่องจริงนะ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งนะครับทบทวนในสิ่งที่ดีๆของกันและกันลองคิดดูนะครับว่าบางครั้งเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะมีแต่เรื่องราบเรียบแต่พอมันมีอะไรสะกิดใจนิดนึงเราลองคิดว่าเฮ้ยเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้เอ้ยเขาดีกว่าคนนั้นยังไงเรามีความรู้สึกว่าเราโชคดีแล้วที่เราได้เขาคนนี้มานะครับก็ลองทบทวนในสิ่งดีๆที่เคยทำให้และเคยมีต่อกันนะ
อืม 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 ค่ะ ใช่เอามาข้อต่อไปคุณผู้ชมก็บอกว่ามองความรักตามความเป็นจริงอ่ะข้อนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่าหากเรานะคะมองหาคนที่ใช่ที่สุดนะคะ
เอออันนี้สำคัญนะ อืม
เราจะต้องหาไปตลอดชีวิต เพราะในความเป็นจริงคนเราล้วนเปลี่ยนแปลงนะ
อืม อืม
อาจจะขี้บ่นอ้วนขึ้น เอาใจน้อยลง เพราะว่ามีภาระหน้าที่มากขึ้น
อืม
ไหนจะต้องเลี้ยงลูก
อืม
ไหนจะต้องทำงานนะคะหากเราเนี่ยมัวแต่มองหาคนรักในอุดมคติของเราเนี่ยเราก็จะต้องรักๆเลิกๆครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ
เออ เออ
เพื่อจะพบว่าคนที่ใช่ที่สุดก็คือคนที่เราอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วสบายใจนั่นมากที่สุดนั่นเอง
ถูกต้องนะ
ค่ะ
ข้อต่อไปข้อนี้สำคัญมากเหมือนกันนะครับทั้งฝ่ายหญิงและก็ฝ่ายชายการให้เกียรติทางความคิดอ่านะครับเวลาเขาจะคิดอะไรหรือเขาจะทำอะไรในบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติเขาอย่างเช่นพี่ชายบอกเออเดี๋ยวผมคิดจะลงทุนทำไอ้นี่จะทำอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ฝ่ายหญิงบอกหยุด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 ไม่โอเคเดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็พัง
อืม ค่ะ ไม่ได้นะอืม
ไม่เราต้องให้เกียรติทางความคิดแล้วก็อาจจะต้อง support อ่ะลองดูนะแต่ค่อยๆคิดค่อยๆทำเหมือนกันทุกทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ใช่ถูกต้อง ใช่ จริง ใช่ค่ะ แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งข้อ ข้อสุดท้ายและเป็นข้อที่สำคัญทั้งหมดนี่สำคัญมากที่สุดการเป็นแฟนกัน
อืม เออ
ขอบคุณ
เออ
คำเดียวจบเลย เวลาเราทำอะไรให้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆคำว่าขอบคุณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเติม
เออ อืม อืมอืม
moment น่ารักน่ารักให้กันมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะซูเปอร์แม็กของเรานะคะมีโปรโมชั่นหลากหลายเลยก็โทรได้เลยที่
ใช่ ครับผม อืม
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ค่ะสแกน คิว อาร์ Code ทางหน้าหน้าจอหรือพิมพ์แอสมาอย่าไลฟ์ได้เลยค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับ เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ